ยังอยู่ในรายการถอดรหัสความสำเร็จครับ ซึ่งกำลังพูดคุยถึงเรื่อง CEM หรือการจัดการประสบการณ์ของลูกค้าครับ ยิ่งเราสามารถสร้างประสบการณ์เชิงบวกได้มากเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดครับ งานเครือข่ายนั้นก็จะเติบโตเป็นอย่างมากครับ ช่วงนี้ไปติดตามชมกันต่อครับว่าจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆ เพื่อให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ในการดำเนินธุรกิจ Giffarine ครับ
เราพูดคำว่าประสบการณ์เชิงบวกยังพูดแบบ เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนนะฮะว่าสร้างไงได้บ้างเพราะตอนท้ายๆจะเรียนเสนอแต่ตอนนี้ขอเรียนว่าถ้ามีประสบการณ์เชิงบวกก็จะเข้าไปสู่ขั้นที่สี่ครับ พอเจอใครรู้จักใครก็จะบอกว่าเขาควรจะใช้สบู่ มังคุดของกิฟฟารีนแล้วจะลืมยี่ห้ออื่นไปเลยแล้ววันๆไม่อยากทำอะไรอยากอาบน้ำอย่างเดียวเลย มันมีความสุข และที่สำคัญ จะเริ่มสื่อสารปากต่อปากสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญทุกขั้นเลยนะฮะแต่เมื่อประสบการณ์เชิงบวกต่อเนื่องเนี่ยนะครับพอไปถึงขั้นที่ห้าเริ่มเห็นไหมฮะว่าธุรกิจเครือข่ายคือแบบนี้นี่เอง ลูกค้าหนึ่งรายหาลูกค้ามาใหม่โดยเฉลี่ยให้อีก เจ็ดแปด คนเราไปพบไปคุยเพิ่มเติมก็ทำให้เขาช่วยนึกว่าเนี่ยมีบางคนนะเดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวโทรไปบอกดีกว่า และความน่าเชื่อถือจากลูกค้าบอกต่อกันเองจะดีกว่าเราไปเสนอเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าขายโดยไม่ได้ขายไงฮะ สร้างประสบการณ์เชิงบวกและลูกค้าขายต่อกันเอง นะครับสื่อสารประสบการณ์เชิงบวกแล้วตอนท้ายผมจะเรียนเสนอประเด็นด้วยว่าไอ้ทุกวันนี้การสื่อสารในเชิงบวกปากต่อปากเนี่ยมันเจอกันแค่สี่คนแปดคนไหมครับ เกิดผมได้รับประสบการณ์เชิงบวกผมอัดอั้นตันใจดวงใจมันเบ่งบานหน้าผมบานมากผมอยากบอกใครต่อใครว่าสบู่ดีมากเนี่ยวิธีการที่ผมจะบอกตอนนี้ทุกวันนี้คืออะไรครับ ผมก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแล้วก็จัดการ อัพ status ของผมถ่ายรูปขึ้นมานิดนึง แล้วก็บอกใครต่อใครที่มันอยู่ในเครือข่ายลูกศิษย์ลูกหาทุกห้อง คือตอนนี้ลูกศิษย์ทุกห้องเวลาเรียนผมก็จะ add เข้ามาใน Facebook หมดแต่ละห้องแต่ละห้อง แค่ผมขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าเนี่ยผมชอบสบู่นี้มากเลยแล้วก็มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องแต้มโอ้โหนำเสนอน่ารักมากใครสนใจ บอกทีเดียวเป็นพันแล้วฮะ เสร็จแล้วถ้ามีใครบางคนเขามีประสบการณ์เชิงบวกแบบเดียวกับผมเขารู้จักกิฟฟารีนเหมือนกันเขาแค่คลิกคำว่า like เขาแค่คลิกคำว่าแชร์ ไอ้ข้อมูลนี้ก็จะเด้งไปยังเครือข่ายเขาทั้งหมดเพราะฉะนั้น ตอนท้ายผมก็จะเรียนเสนออีกหนึ่งประเด็นว่า เทคโนโลยีในทุกวันนี้มันทำให้ธุรกิจเครือข่ายเบาแรงขึ้นเยอะถ้าท่านใช้มันเป็นประโยชน์เช่นไอ้คำว่า Facebook เช่นคำว่า Twitter เช่นคำว่า ไลน์ วันนี้ยังไม่ใช้ไม่เป็นไรฮะแต่ค่อยเป็นค่อยไปแต่ถึงวันหนึ่งท่านจะพบว่ามันเบาแรงขึ้นเยอะโอเคนะครับเพราะฉะนั้น มูลค่าของลูกค้าหนึ่งรายตลอดชีวิตนี่คือห้าประการเนี่ยครับซึ่งเยอะไหมครับ ตลอดชีวิตเขาสมมุติว่าหน้าตาประมาณนี้สมมุติแล้วกันฮะผมชอบสมมุติข้อมูลนี้มากเลยสมมุติผมอายุยี่สิบสองอายุการใช้ผลิตภัณฑ์มันจะได้อีกเยอะมากนั่นแปลว่าอะไรฮะแปลว่าในวันหนึ่งครับเราจะได้ส่วนแบ่งเงินที่จ่ายออกจากกระเป๋าสตางค์เขามากขึ้น เราทำธุรกิจเครือข่ายเรามุ่งวัตถุประสงค์ข้อนี้ครับ แล้วถามว่า Giffarine เองตอบสนองเราไหมฮะที่จะอัญเชิญเงินจากกระเป๋าลูกค้าได้เป็นสัดส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่าจากเดิมซื้อสบู่อย่างเดียว เวลาจะไปซื้อยาสีฟันเวลาจะไปซื้อเครื่องดื่มเวลาจะไปซื้อเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพไปซื้อยี่ห้ออื่นไปซื้อที่ห้างศูนย์การค้าอื่น คำว่าแชร์เงินออกจากกระเป๋าเขามากเรื่อยๆก็คือเริ่มสินค้าที่สอง เราตั้งเป้าหมายเลยฮะว่าถึงวันดีคืนดีเงินในกระเป๋าเขาที่จับจ่ายใช้สอยต่อเดือนเนี่ยเราอยากให้เป็นของ Giffarine ครึ่งหนึ่ง แปลว่าเราพยายาม share of wallet wallet แปลว่ากระเป๋าสตางค์เขานี่คือเป้าหมายนะฮะนั้นตัวเลขที่ ท่านนักธุรกิจเครือข่ายต้องกรุณาบันทึกไว้เพื่อประเมินเปรียบเทียบผลงานตัวเองก็คือเอ๊ะทุกวันนี้ลูกค้าแต่ละรายแต่ละรายเฉลี่ยเนี่ยเราได้ตังค์จากเขาสักเท่าไหร่ต่อเดือนต่อปี แล้ววิธีการเนี่ยมันจะง่ายขึ้นก็คือสมมุติว่าต่อต่อเดือนเราได้เงินจากเขาโดยเฉลี่ยสองร้อยบาทพอเดือนหน้าเราก็แค่ตั้งเป้าว่าไงครับ ขอเป็นสามร้อยแล้วเราก็จะคิดวิธีกลยุทธ์ของเราได้เต็มไปหมดเลยเสนออะไรเพิ่มดีแนะนำอะไรดีหรือขอให้เขาแนะนำอะไรแบบไหนดีค่อยๆขยับเป็น step ฮะ ขอให้รู้ข้อมูลว่าลูกค้าของเราประมาณสองร้อยคนตอนนี้สมมติตัวเลขนะครับ เขาซื้อสองร้อยบาทต่อเดือนนั่นเองเดือนหน้าขอสามร้อยเดือนขยับไปขอขยับเป็นสี่ร้อยทำยังไงให้เป็นแบบนั้นได้นั่นคือหาทางขอส่วนแบ่งเงินที่จ่ายออกจากกระเป๋าสตางค์เขากระเด็นมาเข้า Giffarine เพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ คราวนี้เป็นอย่างนี้ฮะ ผลสำรวจมาเนี่ยนะครับ ลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจจะจับจ่ายซื้อของมากขึ้นเมื่อพบการบริการที่ดี ไม่เคยเจอใครบริการที่ดีอย่าง Giffarine มาก่อนเลย ซื้อครั้งแรกปุ๊บ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าคิดไปในใจเลยร้อยคนมีเจ็ดสิบคนบอกว่าจะหาทางซื้อจากคนนี้เพิ่มขึ้น นั่นคือความสำคัญของการสร้างประสบการณ์เชิงบวกฮะแล้วมันมาจากการทำบริการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นพันธกิจของเราเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่าสร้างให้ลูกค้าเกิดความภักดี จริงๆเป็นคำเดียวกันนะ การจะสร้างให้ลูกค้าเกิดความภักดีคำว่าความภักดีภักดีต่อตราเนี่ยภักดีต่อสินค้าแปลว่าเขาจะไม่เปลี่ยน ภักดีโดยพฤติกรรม หมายความว่าถ้าพูดถึงสบู่เขาจะไม่ไปซื้ออย่างอื่นอีกต่อไปแล้วเขามัดใจกับสินค้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วและสิ่งที่มัดใจเนี่ยมาจากตัวผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือจากตัวบุคคลที่ติดต่อเขา นะครับ คำว่าความภักดีในกรณีที่สองครับเขาผูกมัดเข้าไปในจิตใจผูกมัดโดยพฤติกรรมกับผูกมัดโดยจิตใจสองกรณีนะฮะผูกมัดโดยพฤติกรรมคือจะซื้อยี่ห้อนี้ซ้ำซื้อของชนิดนี้ซ้ำผูกมัดโดยจิตใจคือจิตใจผูกพันไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีโอกาสจะพูดถึงจะพูดถึงเชิงบวกถ้ามีโอกาสแนะนำจะแนะนำคนอื่นไปด้วยเราต้องการคำว่าความภักดีฮะคราวนี้ไอ้ความภักดีมันจะสร้างมามันมีประโยชน์แบบนี้ครับ ข้อมูลผลวิจัยเนี่ยนะครับ ถ้าลูกค้าเขาเกิดความภักดีทำให้เกิดการซื้อมากเป็นสิบเท่าของการซื้อครั้งแรกของชีวิตเขา สมมุติว่าวันแรกผมซื้อสินค้าจากท่านสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะครับพอเริ่มประทับใจตัวสินค้ากิฟฟารีนเนี่ยใครใช้ก็ประทับใจสินค้าอยู่แล้ว คราวนี้มันขาดแค่ว่าจะประทับใจคนด้วยหรือเปล่านั่นเอง คราวนี้ถ้าประทับใจคนปุ๊บก็จะเริ่มรู้สึกว่าน่าซื้ออย่างอื่นเพิ่มค่าเฉลี่ยคือสิบเท่าจากการซื้อครั้งแรกครับณวันที่เขารู้สึกว่าจิตใจเขารู้สึกไป Giffarine ไปกับคนที่มาบริการเขา เอาสิบคูณเลยฮะวันแรกแนะนำเขาได้สองร้อยห้าสิบเราหวัง สองพันห้าร้อย ในระยะสั้นๆได้เลยถ้าเราบริการเขาดีนะครับคราวนี้ถ้ามองในเชิงบริษัทนะครับตัวเลขวิจัยก็จะเป็นหลัก ยี่สิบ แปดสิบ ครับ กลุ่มลูกค้าที่มีความภักดีต่อสินค้าต่อบริษัทเราเนี่ยนะครับทำกำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้บริษัทครับในขณะที่ลูกค้าประเภทนานๆซื้อทีซื้อเพราะเกรงใจไม่ได้สนใจไม่มีใครบริการเขาเนี่ยก็คือที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโปรดสังเกตนะครับ การพบลูกค้าครั้งแรกเนี่ยกำไรติดลบแปลว่ากำไรหรือขาดทุนครับ ขาดทุนครับ ถ้าเราดีดลูกคิดเป็นก้นต้นทุนในการไปพบเขาเพื่อพูดคุยเสียค่าน้ำลายไปประมาณเจ็ดแปะ เพื่อจะพูดคุยนำเสนอต้องเปิดแคตตาล็อกอะไรต่างๆนาเนี่ยณวันแรกแม้ได้ยอดขายก็ยังขาดทุนฮะ และลูกค้าส่วนใหญ่ก็สร้างกำไรให้นิดหน่อยแต่ลูกค้าที่มีความภักดีแทบจะโทรมาบอกว่าขอเพิ่มหน่อยนี่ไปดูเจอคนนี้หน่อยสิเนี่ยคนนี้น่าไปหามากเลยเดี๋ยวเขากำลังสนใจจะซื้อสินค้าเขาช่วยเราขายไปแล้วนี่คือตัวเลขนะครับคราวนี้องค์ประกอบในการสร้างความภักดีเราจะพูดถึงสองกรณีครับเขาต้องพึงพอใจและเขาต้องได้รับประสบการณ์เชิงบวกเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ผมสรุปสั้นๆในแง่หัวข้อก็คือ เรามุ่งสร้างความภักดี เพราะธุรกิจจะมีกำไรจากการที่ลูกค้าเกิดความภักดีคือซื้อซ้ำแล้วก็แนะนำคนอื่น และความภักดีจะเกิดจากความพึงพอใจกับประสบการณ์เชิงบวก นะครับคำว่าประสบการณ์ นะฮะประสบการณ์ขยายความต่อครับ ท่านนักธุรกิจเห็นเส้นนี้ไหมครับเส้นนี้เป็นเส้นที่แสดงให้เห็นว่า ระดับถ้าเขาพึงพอใจหนึ่งแต้มโอกาสในการซื้อซ้ำหรือความภักดีหรือจะแนะนำให้คนอื่นมาซื้อจะติดอยู่ที่ศูนย์เลยฮะ พูดง่ายๆเดินเข้ามาถามว่า อาจารย์ศรัณยพงศ์ เอาตรงๆเลยอาจารย์พึงพอใจผมและสินค้ากิฟฟารีนให้กี่แต้มเอาแบบเปิดอกคุยเลย แน่นอกมานานแล้วอยากถาม ผมบอกให้หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเนี่ย ท่านนักธุรกิจเดาได้เลยครับว่าโอกาสในการซื้อซ้ำหรือจะแนะนำให้คนอื่นนั้น เป็นศูนย์ครับ ถ้าไม่คะยั้นคะยอถ้าไม่ใช่ความเกรงใจไม่ซื้อครับ ถ้าผมบอกผมให้สองแต้มเริ่มเห็นอะไรบางอย่างไหมฮะมีฮะแต่โอกาสก็ยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาอยากซื้อซ้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมให้ตัวเลขพ้นสี่แต้มขึ้นมา สังเกตกราฟไหมฮะ ขึ้นเป็นจรวดเลยฮะ ถ้าเขาบอกว่าโดยสินค้า โดยตัวน้องเนี่ยโดยตัวคุณพี่เนี่ย หนูให้สี่แต้มเลยนะ เดาได้แน่ๆว่ายังไงก็ซื้อซ้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆขาดอีกอย่างเดียวก็คือสร้างประสบการณ์เชิงบวกคราวนี้เป็นความภักดีแนะนำคนอื่นมาซื้อเลยอันนี้ก็คือผลวิจัยนะครับ สาระสำคัญที่สุดถ้าจะเรียนเสนอนะครับก็คือสไลด์เนี่ยครับ ทำไงก็ได้ ให้เขาเกิดประสบการณ์เชิงบวกแบบเกินคาด ทำไงได้บ้างครับคำว่าเกินคาด ก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาคาดสักแค่ไหนใช่ไหมฮะคาดหวังสักแค่ไหนเช่น คือหลักการของคำว่าการสร้างประสบการณ์เชิงบวกเกินคาดเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า under promise over perform รับปากในสิ่งที่อย่าเวอร์มาก แต่ถึงเวลาทำจริง ทำให้ เยอะๆเลย เช่นเรารู้อยู่แล้วว่าโอกาสในการนำนำนำสินค้าไปส่งเนี่ยสองวันเนี่ย จัดให้ได้แน่นอน สิ่งที่ควรรับปากก็ไม่ควรจะสองวันเป๊ะนะครับ ไม่ผูกมัดที่ตัวสองวันอาจจะขยับสักนิดนึงแต่ถึงเวลาจริงๆทำให้ได้ภายในหนึ่งวัน พอจะเข้าใจคำว่า under promise over perform ไหมฮะสัญญาให้มันต่ำระดับลงไปนิดนึงแต่ถึงเวลาทำจริงทำให้เกินกว่านั้นอีกใช้ความพยายามมากกว่านั้นอีกแล้วก็จะเกิดเขาจะเกิดเป็นคำว่าว้าวอยู่ตลอดเลย โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งฮะเป็นบริษัทที่อเมริกาชื่อบริษัท Sappho เคยได้ยินไหมครับ Sappho เป็นบริษัทขายรองเท้าครับ เขาขายรองเท้า หนึ่งพันสองร้อย ยี่ห้อ ประมาณ สองแสน แบบมีสต็อกอยู่ประมาณสองล้านคู่ ยอดขายต่อปีเนี่ย ประมาณ คนที่อเมริกาเนี่ยคนอเมริกาทุกๆร้อยคนจะต้องมีสี่คนที่เคยซื้อรองเท้าอะฮะในรอบเดือนที่ผ่านมาจากเขาอะ และประสบการณ์ที่เขาสร้างเกินคาดก็เป็นเรื่องแนวนี้ครับ ไม่เก็บค่าบริการในการส่งส่งคืนคืนของใหม่ให้ทันที โดยปกติจะบอกลูกค้าว่าใช้เวลาในการส่งสามวันแต่แนว อี เอ็ม เอส ให้ตลอด ถึงเวลาปุ๊บเช้ามามาแล้วพอจะเข้าใจคำว่าว้าวที่ผมเรียนเสนอไหมฮะคำว่าว้าวคือประสบการณ์ที่เกินคาดครับ คราวนี้ ตัวเลขเล่าเรื่องครับลูกค้าทุกวันนี้เป็นยังไงครับตัวเลขนี้น่าสนใจนะครับผมเชื่อว่าท่านนักธุรกิจทั้งหลายพอเห็นตัวเลขเหล่านี้ก็จะเริ่มเข้าใจว่านี่วิจัยออกมาแล้วพบว่าลูกค้าเขาเป็นแบบนี้เหรอไม่เคยรู้นะเนี่ยเราก็คิดว่าเราทำได้ดีมากเพียงพอ เราทำดีฮะ แต่เราทำได้ดีกว่านี้อีกลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าให้คะแนนบริษัทกับตัวผู้เสนอสินค้าครับครึ่งหนึ่งครับถามร้อยคนห้าสิบคนบอกว่าให้ตกฮะนี่คือลูกค้าทั่วไปกรุณาจินตนาการนะว่าเรามีลูกค้าอยู่ประมาณสองร้อยคนเนี่ยแปลว่าร้อยคนให้เราตกอยู่นะฮะนี่ผลวิจัยนะครับตกเรื่องอะไรครับเรื่องการตอบข้อสงสัย และ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบในสิ่งที่อยากรู้ เพราะฉะนั้นสไลด์นี้เรียนเสนออะไรครับประสบการณ์เชิงบวกด้านหนึ่งก็คือการตอบข้อสงสัยจนกระทั่งรู้สึกว้าวผมเน้นที่คำคำเดิมนะครับว้าวโหดีจังเลยอะ แค่เริ่มต้นถามว่าสบู่เนี่ยผมชอบจังเลยอาจารย์ที่อาจารย์ชอบก็เพราะเป็นแบบนี้อาจารย์เป็นคนผิวผสม ผสมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่พอเป็นแบบนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีการสกัดสารธรรมชาติแบบนี้แบบนี้อ๋อเหรอ ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะจากสไลด์นี้ก็คือขนาดถามแล้วผู้เสนอสินค้าเองหรือตัวบริษัทเองก็ยังตอบได้ ไม่เคลียร์ เอาเหรอแล้วทำไมเป็นแบบนั้นมันดียังไงลดน้ำตาลแล้วดียังไงมันมีงางาดียังไงกลูต้ากลูต้ามันสกัดมาแบบไหน ผมก็จะเรียนเสนอทุกครั้งที่มามีโอกาสมารับใช้ท่านนักธุรกิจว่า ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตกในเรื่องการตอบคำถาม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าทุกวันนี้ก็ยังมีข้อกังขาอยู่ในใจ แล้วปล่อยให้เขาไปหาประสบการณ์เอาจากอินเทอร์เน็ตซึ่งคนพูดมั่วซั่ว เห็นไหมฮะของกิฟฟารีนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะกลายเขาไปจำเป็นแบบนั้นก็ในเมื่อคนที่ติดต่อเขาสร้างประสบการณ์เชิงบวกเขาไม่ได้ กระป๋องรั่วอีกแล้ว เขาจะตัดแต้มออกไปนะครับ ต่อมาครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าเสียเวลามากไปในการรอการตอบรับรอการติดต่อจากผู้ขายผู้ให้บริการ ลูกค้าทุกวันนี้อดทนต่อการรอคอยไหมครับ ไม่เลย ด่วนมากๆเลยนะครับ เขาด่วนขนาดไหนเขาด่วนถึงขนาดว่าเขาถามเดี๋ยวนี้เขาต้องการการตอบภายในสองนาที เอ้าก็แปลว่าฉันต้องอยู่กับเธอตลอดเวลาหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่แต่ใช้เทคโนโลยีได้ เริ่มเห็นอะไรบางอย่างอีกไหมฮะ ถ้าเราติดต่ออยู่กับลูกค้าผ่านทางโซเชียลมีเดีย เหมือนเดิมเลยครับมีคำว่า ไลน์ มีคำว่า WhatsApp มีคำว่า Facebook มีคำว่า Twitter คำตอบนี้ มันจะดีขึ้นไหมฮะประสบการณ์จะเป็นเชิงบวกไหมครับ เขาแค่โพสต์ลอยๆว่าอยากรู้จังเลยว่ากลูตาไทโอนมันทำอะไร เราเห็นพอดีเรามีเวลาอยู่แล้วก็พิมพ์ตอบกลับไปว่ามีคุณสมบัตินี่ลิงก์จากตรงนี้ได้เลยนะจากเว็บไซต์แต่ที่แน่ๆคือมันทำให้ผิวอ่อนเยาว์นะคะคุณตุ้ม ตอบสนองกันแบบได้ทันที เพราะลูกค้าอดทนน้อยลงเรื่อยๆฮะอดทนต่อการรอคอยสินค้าอดทนต่อการตอบคำถามนั่นแปลว่าเขาเกิดประสบการณ์ในเชิงลบทั้งๆที่จริงๆแล้ว เราตอบได้เร็วเพียงพอนะฮะเพียงแต่รอบในการไปเจอเขาเนี่ยมันยังไม่ดีพอสำหรับเขาก็คือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายังไม่พอใจยังไม่พอใจในสิ่งที่ต้องรอคอยตัวเลขเดิมเลยฮะก็บอกว่าจะตั้งใจจะไม่ซื้ออีกถ้าประสบการณ์ไม่ดีพูดไม่ดีตอบไม่รู้เรื่อง ไปง่ายๆกันแบบนี้เลยนะฮะกระป๋องเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะไม่ซื้อแล้วล่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาไปแบบไม่ล่ำลาด้วยนะฮะ สาเหตุที่เขาเลิกมากที่สุดไม่ใช่ตัวสินค้าครับไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์ครับ และที่สำคัญตัวผลิตภัณฑ์เราไม่มีปัญหาแน่ๆแต่เป็นเพราะบริการไม่ดีหรือถ้าแจ้งปัญหาแล้วก็เพิกเฉยต่อเขาอันนี้คือคำว่าประสบการณ์เชิงลบ
การสร้างสัมพันธภาพ การสร้างความประทับใจครับ เป็นภารกิจหลักครับในการดำเนินธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จได้ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ